เท่าที่ข้าเคยได้ยินมา มีดเล่มนี้ เป็นของตกทอดมาแต่โบราณ หากรู้วิธีใช้ และใจเข้มแข็งพอ สามารถสยบอาคมมืด และผีร้ายได้ทุกชนิด เรื่องนี้ลูกศิษย์ของปู่เพชรทุกคนรู้กันดี นี่คือมีดหมอยมฤทธิ์ มีดอาญาสิทธิพญายม
โห ชื่อเท่อะตา
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ที่เขาว่ากันว่าพรานสอนมีวิชาคงกระพันยิงฟันไม่เข้า ข้าก็เพิ่งได้เห็นกับตาในวันนี้นั่นแหละ
ทุกคนยืนไหว้ศาลเจ้าพ่อ กำนันสังเกตว่าข้างหลังรูปปั้น มีหินรูปคล้ายหัวเสือ ถูกสายสิญจน์มัดเอาไว้
พระไม่เห็นเล่าให้ฉันฟังเลย
ไม่มีหรอกกำนันตั้งแต่เข้าป่ามาผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยนะ มันน่าจะเป็นผีเปรตนะ
ตาสอนพนมมือ บริกรรมคาถาที่เคยร่ำเรียนมา เพื่อขับไล่อสูรกายที่อยู่ตรงหน้า และสักพักมันก็ร้องโหยหวน จู่ๆก็มีลมพัด กระหน่ำอย่างรุนแรง กิ่งไม้ในป่าสั่นสะเทือนไปหมด ทันใดนั้น กิ่งไม้ที่รองรับห้างของทั้งสามคน ก็ได้สั่นสะเทือนเป็นจังหวะเดียวกันที่กับร่างยักษ์นั้น ยื่นมือลงมาที่ทั้งสามคนอยู่
เฮ้ยพวกเราโดนแล้ว
ทั้งสามคนต่างโดดหนีกันไปคนละทาง ก่อนที่มือยักษ์นั้นจะทำลายห้างที่ผูกเอาไว้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ทั้งสามคนเกือบจะลุกไม่ขึ้น เพราะว่าตกจากที่สูง สายตาของตาสอนเหลือบไปเห็นศาลไม้ที่ตอนนี้ถูกกิ่งไม้ขนาดใหญ่ หล่นมาทับจนพังพินาศ ยังไม่ทันจะตั้งตัวได้ จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังมาจากในป่า จากนั้นก็มีเสือตัวหนึ่งเดินออกมาจากข้างในป่า เมื่อตาสอนเห็นดังนั้น แกก็ชักมีดออกมาเตรียมต่อสู้ เป็นจังหวะเดียวกับที่เสือร้ายกระโจนเข้าใส่ตาสอน ร่างของเสือกระเด็นกลับมากระแทกกับต้นไม้ ส่วนร่างของตาสอนพุ่งตกลงไปในแม่น้ำ
ทำได้ดีมากไอเสือสมิงไม่เสียแรงเลยที่ข้าวางแผนปลดปล่อยเอ็งจากหินสะกดเสือไว้นะ เฮ้ยเอ็งไม่ต้องมาคำรามใส่ พระแม่เจ้ามีบัญชาให้เอ็งไปรวบรวมวิญญาณมาให้ท่าน ถ้าเอ็งทำได้แล้วก็ท่านบอกมาว่าจะทำให้เอ็งเป็นอมตะ เอ็งไปได้แล้วรำคาญคำรามอยู่ได้ จงเข้าป่าไปทางเหนือตามกลิ่นพวกมนุษย์ไปแล้วเองก็จะได้พบเจอกับอาหารมื้อใหญ่ รีบไปจัดการซะ
เวลาผ่านไปในช่วงบ่ายใกล้เย็น พลอย หญิงสาวผู้เป็นเจ้าของมีดหมอ ครบกำหนดออกจากโรงพยาบาล ตาสอนจึงได้ขับรถมาส่งเธอที่บ้าน โดยมีสิงโตผู้เป็นหลานชายนั่งรถมาเป็นเพื่อน
เออ วันนี้ข้าพาลิงมาด้วย เอ็งคงไม่ว่าอะไรนะพลอย
อ้าวตา ไงมาว่าผมเป็นลิงเป็นค่าง ผมออกจะหล่อเท่ขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มากันเยอะๆสนุกดี
ไงล่ะตา พี่สาวคนสวยเข้าใจดี ไม่ว่าผมเป็นลิงเป็นค่างสักหน่อยดู
พูดมากนะเอ็งเนี่ย ไปอยู่กับเขาไหมล่ะ เดี๋ยวข้าเอาเสื้อผ้ามาให้ทีหลัง
คิดดีๆนะตานะ ทางบ้านน่ะ ตาใช้ได้แค่ฉันคนเดียว พ่อไม่ได้อยู่บ้านบ่อยๆให้ตาใช้นะ
ในระหว่างทางก่อนที่จะถึงบ้านของพลอย จู่ๆทั้งสามคน ก็เห็นเด็กสาวชุดนักเรียนคนหนึ่งเดินอยู่ข้างทาง ลักษณะการเดินเหมือนคนไม่มีแรง ตาสอนค่อยๆขับรถเข้าไปใกล้ๆ
เอออีหนู เอ็งเดินทางมาจากที่ไหนเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เมื่อเห็นว่าเด็กสาวปริศนาล้มลง ทั้งสามคน จึงช่วยกันพาเธอขึ้นรถ แล้วเตรียมตัวจะพาไปส่งโรงพยาบาล
อ้าว น้ำมันกำลังจะหมด ไอ้สิงห์ เอ็งไม่ได้บอกพ่อเอ็งเติมน้ำมันให้ข้าเหรอ
ผมก็บอกแล้วนะตา ไม่รู้เติมหรือยังอะ เมื่อกี้ผ่านปั๊มทำไมปู่ไม่แวะเติมอะ
อ้าวไอ้นี่ ข้าถามเอ็งจะมาย้อนเฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านหนูแล้ว พาไปบ้านหนูก่อนก็ได้ค่ะ
เมื่อทั้งสามคนตกลงกันได้แล้ว จึงได้ขับรถไปที่บ้านของพลอย และพลอยพยายามเรียกสติของเด็กสาว แต่เธอก็ไม่ตื่นขึ้นมาเลย
น้องน้อง เป็นยังไงบ้าง น้อง น้อง
เมื่อเธอแตะไปที่หน้าผากของเด็กสาว จู่ๆก็มีภาพบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวเธอ เหมือนกับว่าตอนนี้เธอกำลังรับรู้เรื่องราวและความทรงจำของอีกฝ่ายได้
เอ็งยังปวดหัวอยู่หรือพลอย
น้องคนนี้ชื่อแยม ตอนนี้เธอเหนื่อยล้า มันน่ากลัว มัน
ว่าไงนะ
เมื่อกี้ตอนฉันแตะหน้าผากของน้องเขา จู่ๆฉันก็เห็นภาพอะไรไม่รู้ มันบอกฉันว่าน้องเขาชื่อแยม
เอ็งกำลังเห็นภาพนิมิต เหมือนที่ย่าของเอ็งมองเห็นนะสิ
ย่าของหนูล่ะคะ
ใช่ สมัยก่อนปู่กับย่าของเอ็งน่ะเป็นที่นับถือของคนในหมู่บ้าน เพราะท่านต่างมีวิชา ปู่เพชรน่ะเป็นครูพาน ทั้งยังเชี่ยวชาญวิชาอาคมเข้มขลัง ต่างจากเยน้อยที่เป็นหมอยาสมุนไพร แต่แกก็มีอำนาจพิเศษ ถ้าได้แตะต้องร่างกายก็จะรู้ความเป็นไปมาของผู้นั้น
ตาสอนได้เล่าเรื่องปู่กับย่าของพลอย และพลันทำให้แกหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมานานมาก หากแต่เรื่องราวนั้นยังคงชัดเจนในความทรงจำ
มันไม่เป็นไรแล้วล่ะแม่น้อย
สอนมันไม่มีพ่อแม่ มีแค่หลวงตาแล้วก็เราสองคน ข้าเลี้ยงดูมันข้าก็รักมันเหมือนลูกนะพี่
มันเป็นลูกศิษย์ข้า มันเป็นเพื่อนของลูกเรา ข้าเองก็รักมันไม่ต่างกัน
ไอ้เพชร ไอ้เพชร
มีเสียงดังมาจากหน้าบ้าน ปู่เพชรและย่าน้อยจึงได้ออกมาดู และได้พบว่าตาลุมหมอผีในหมู่บ้าน มายืนร้องตะโกนด้วยท่าทีโกรธแค้น
ไอ้เพชร มึงฆ่าลูกกู
อย่ามาพูดพล่อยๆ กูไม่ได้ทำอะไรลูกมึงเลย
มึงเป็นคนทำ มึงย้อนคุณย้อนของกลับมาใส่ลูกกู ลูกกูตายแล้ว มึงฆ่าลูกกู
นี่แปลว่า ไอ้พุ่มลูกของพี่เสกตะปูเข้าท้องไอ้สอนหรอกเหรอ
เอ็งมันเป็นพ่อภาษาอะไรวะ สอนวิชาอำมหิตให้ลูกไปเบียดเบียนคนอื่น ข้ารู้ว่าเอ็งมันมักใฝ่แต่เดรัจฉานวิชาแต่ข้าก็ไม่คิดว่าเอ็งจะสอนมันให้กับลูก
พวกเองฆ่าลูกข้า ยังมีหน้ามาโทษข้าอีกเหรอ
แล้วทำไม เอ็งไม่โทษตัวเองบ้างล่ะ เอ็งสอนวิชามืดให้มัน จนวิชามันแก่กล้า แม้แต่แม่น้อยเอง ก็ไม่รู้ว่าใครส่งของมา ถ้าข้ารู้ว่าเป็นลูกชายเองข้าคงแค่สั่งสอน ไม่ได้ย้อนวิชามันเช่นนี้ เอาเถอะ เรื่องงานศพไอ้พุ่ม ข้าจะเป็นธุระจัดการให้
พวกเองไม่ต้องมายุ่งเลย จำไว้เลยนะ จำไว้ สักวันข้าจะต้องมาเอาคืนพวกมึงให้สาสม จำไว้ อดทนไว้นะลูก ถ้าพ่อได้วิญญาณมาสังเวยเจ้าแม่มหาเทวรูปครบแล้ว เอง จะได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง ข้า จะไม่ยอมแก่ ข้าจะไม่ยอมตาย ข้าจะรอเวลา ให้ได้อยู่กับลูกชายข้าอีกครั้ง และแผนขั้นต่อไป <laughs>